นี่คือท่ายืนประกาศรางวัลเหรอครับ
นะ Net Idol เห็นไหมสาวกรี๊ดไม่เลิกเลยเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศตรี รณชัยบุญบุญนะครับ ตัวแทนจากเหล่าทหารอากาศนะครับ
สวัสดีครับผมร้อยตรีฉัตรพลมณีลินครับตัวแทนจากเหล่าทหารบกครับ
ครับผมร้อยตำรวจโทอัครกำภูลครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
สวัสดีครับผม เรือโทวิโรจน์อาริยสถิตครับตัวแทนจากกองทัพเรือครับ
คุณเอก
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งประกาศนะอย่าเพิ่ง
แป๊บหนึ่ง
คุณเอก
ครับ
ฝากโพยกับไมค์หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วเหรอ
อยากเกิดให้มันช้ากว่านี้หน่อย
นี่กรี๊ดเหมือนกันใช่ไหม
กรี๊ดด้วยชอบชอบชอบ
นะวันๆเข้าแต่โซเชียลมีเดียกันนะฮะ
เชิญค่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่ผ่านเข้าชิงรางวัลนะครับในสาขานี้ทุกท่านครับ
สาขานี้แหละ
ครับแล้วสำหรับผู้ที่เข้าชิงรางวัลในสาขาดังกล่าวนะครับมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
นำโชคธนรัม สรัญยูวินัยพานิช ธนพัฒน์ชัยอา นครินทร์กิ่งศักดิ์ พัชชาอเนกอายุวัฒน์
ผมถามสี่ท่านนี้รู้จักกันบ้างไหมครับรู้จักกันบ้างไหม รู้จักนะฮะ และนี่ร้องให้ฟังสักเพลงได้ไหมฮะ อันนั้นนะนี่ ผู้บังคับบัญชาไม่ว่าอะไรหรอก
ขอเปลี่ยนเป็นประกาศรางวัลแทนดีกว่าครับ
รางวัลอะไรครับ
รางวัลดังกล่าว
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
สำหรับ รางวัลศิลปินเดี่ยวยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็ อยู่ในนี้แล้วนะครับ รางวัลศิลปินเดี่ยวแห่งปีได้แก่ นำโชคธนดำครับ
สิงโตนำโชค
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
เก็บรักษามันเอาไว้
เพราะเนาะเพราะ
จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ
ใช่ครับ
เอาร้องไปแล้ว
ถ้าฉันได้ยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้งใจที่มี Baby I love you.
คือปกติจะเขียนโพยมาเพราะว่าเข้าชิงบ่อยมากแล้วก็เราก็เขียนโพยมาทุกครั้งครับ แล้วก็พอกลับบ้านไปพอเห็นโพย มันโกรธโพยนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรนะครั้งนี้ก็เลยไม่ได้เขียนโพยก็เลย ต้องขอบคุณอย่างเดียวนะครับขอบคุณนายเอนเตอร์เทนนะครับที่ให้รางวัลนี้นะครับโหมัน ดีใจมากๆเลยนะครับหนักมากด้วยนะครับได้แล้วก็ ทำให้มีแรงนะครับมีแรงถือรางวัลกลับบ้านนะครับขอบคุณโปรดิวเซอร์ของผมนะครับพี่กิจแจ๊สโมโนโทนนะครับที่ทำงานดีๆออกมาให้ผมได้ร้องแบบนี้นะครับ ขอบคุณค่ายเพลงครับมีอยู่หลายค่ายมาก ค่ายแรกพอเลนซาวนะครับขอบคุณพอเลนซาวขอบคุณ Believe Record นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครับ <laughs> แล้วก็ อีกค่ายหนึ่งนะครับที่เข้าไปอยู่ตอนนี้นะครับชื่อว่าค่าย What the Duck นะครับ ก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับใน What the Duck นะครับที่ช่วยกันทำงานจนได้รางวัลนี้นะครับที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ เชื่อว่าวันหนึ่งคุณคงมีป้ายผมเล็กๆบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณนายเทนครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
สิงโตนำโชคนะครับ
เพลงเพราะเพลงเพราะจริงๆ และก็ต้องขอขอบคุณ Net Idol ทั้ง 4 เหล่าทัพ